องสั้น ยัดตัว ขึ้นละ อีก2ดาว
ให้พี่มาช่วยไหมน้องชายฮัลโหล มาจริงด้วย เย้เราให้เฮ้ยเกิน
แต่กูมีปืนอ่ะ กูได้ปืนละทำไมเมื่อกี้กูไม่เห็นปืนวะ
ไอ้เฮียกูดุยมันทำเฮียอะไรตรงนี้วะ
ดาวหนึ่ง เออมันจะรีบซ้ำทำไมวะพี่
เอาไม่ใช่เหรอยังไม่ขับ
ดาวหนึ่ง
รถไปไหนเนี่ย
เหี้ยอะไรมันขับรถ
มาแล้วมาแล้ว เฮียโดนลงมาแล้วแม่ง เหมือนไก่ที่หมายเลยเออ ปั๊บปาราปาดัมปา
กูตาย3ตัวถมกูไม่กูยังรอด
เย็ดเย็ดเย็ดแต่ว่า
ฟาร์มยังไม่เสร็จอ่ะเข้าอยู่ ตาย
รอไว้รอไว้รอไว้
มันก็จะถมมันจะถมมันอยู่รั้ว2ตัวตอนนี้ซ้ายอ้อมมายังวะซ้ายอ้อมละ
โอ้โหเปิดไม่โดนหัวว่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
ดาวสอง
ไปทำบน
โอ้
บ้านเดียวบ้านเดียว
ดาวสาม ตีใหม่
มันอยู่นั่นเยอะนะนั่นนะมั้ง เห็นด้วยกูด้วย
สองตัวฮัลโหล เฮ้ยเน็ตวาร์ปไอ้เหี้ยมันเน็ตวาร์ป
ไอ้มันปิด
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเสื้อดำดาวแล้วเหลือเสื้อแดง ดาวอีกหนึ่ง เหี้ยเลย ข้างล่าง ดาวหนึ่ง
โอ้ยไกลวอลลัว
เจอละ
ดูไปขอปั๊ม
ฝั่งนี้มี
เจ็ดแม่อยู่ในโรงรถ
ดอก
ดาวหนึ่ง
สวยดอก
เฮ้ยดอก
ตายตายช่วย
ไก่อาร์ต
ตายหนึ่ง ดาว
ดาวหนึ่งตัวแตก
บ้านไม้ดาวฮัลโหล
ไม่ดาวแล้วเหรอ
เรือลงรถเรือลงรถเออดาวแล้วหนึ่ง
เออ
ดาวหนึ่งพี่นิ่มขึ้นชาร์จชาร์จ
<coughs> ขอหน่อยฮัลโหลคิวเดียว
ชาร์จมันดาวแล้ว
ตรงไหนเฮ้ยมีใครนอนปะเฮีย
สองตัวพี่นิ่ม ดาวหนึ่งพี่นิ่ม
ขอ
ยิงกันอีกแล้วแม่ง
เฮ้ยตัวเดียวพอ แต่ฮะ
เมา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  มันซองควง
ไหนตรงไหน
ดาวหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งซ้ำนะ
โดนไปวันเดียวนะ
ได้หนึ่ง
อัตหาด
สามตัวพี่ผู้หญิงสมุดเลย ดาวหนึ่ง HVD ด้วยไม่อยากวัดเลย หินนะพี่หินสองตัว
เขี่ยกูโดดมาหินพอดี
ดาวหนึ่ง
เขี่ยกูดิดมาหินพอดี
ดาวหนึ่ง
นั่นเหรอ
ดาวสามแล้วสเต็ปมีอัพเกาะตรงบ้านเขียว
ไอซีเมน
เฮียมีตัว
เฮ้ย
ช่วยหน่อยดาวหนึ่งแล้ว ไฮไลท์
ระวังไอ้ชุดแดง
ดาวหนึ่ง
ระเบิดฟ้าโคตรไกลเลย
ไปหาตัดไก่ใช่ผมเร็วๆถึงที่เดียว ไปหาตัดไก่ก่อนเร็วๆ อย่าเจอแล้วไอ้สัส ดาวหนึ่ง
เฮ้ยห้าอาร์ต
ที่นี่ใครเนี่ย ดาวสอง มาดิพี่หวัง
ไป
ตัวหนึ่งอยู่หลังรั้ว ไหนวะเนินหน้าน่ะเนินนี่ไง เต็มเลย ดาวอีกหนึ่ง หิน
นี่ยังไม่ได้คิว
ใจจริงจริง
สองเสาไฟนี่ เป็น เป็น
บ้านมาคนละตี้คนละตี้ทำความคนละตี้ยัง
มาเดียว
ตายหนึ่ง อะไรโคตรยากอะโคตรเยอะอะ
ยังไม่ได้เอาไปส่งครบ อ๋อใจเย็น โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ ยิงบ่ได้อยู่ไหน เอา
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยสกากระโดด
ไม่ลงเนิน อยู่รั้วน่ะ
ดาว
โอ้ย เฮ้ยสปอร์ตวะ
เฮ้ยเฮ้ยตีเป็น ดาวหนึ่ง
เป็นเสือเป็นเสือ
ดาวสอง